นี่นะครับ ผมขับมา ถนนมันก็เป็นดีๆของมันอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ เนี่ยมีเกาะกลางขึ้นมา ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาบีบไปเหลือเลนเล็ก อย่างนี้ตอนแรกนะมันวิ่งสวนกันได้สบายมากเลย เนี่ยขับไปปุ๊บ นะ ผมจะเลี้ยวขวา เนี่ย เลี้ยวไปทางไหนอะ บอกผมที ช่วยบอกผมที ว่าผมจะไปทางขวาเนี่ย ผมจะต้องไปเลนไหน เนี่ย
ถ้าไปนี่ก็ย้อนศร
เออ ถ้าไปอย่างเงี้ย ก็ย้อนศร หรือจะต้องไปอย่างนี้น่ะ รถ 10 ล้อมาอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปเลนเนี้ย ถ้าไปเลนเนี้ย ผมก็โดนชน แต่เขาบอกว่าให้ไปได้ ดูป้ายจราจรนี่ เขาบอกให้ไปได้ ถ้าผมออกไป รถชนผมแน่เลย แล้วผมจะต้องไปยังไงอะ เนี่ย บอกผมที ผมจะเลี้ยวขวา ผมไปไม่ได้